สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel จ้า ทุกคนวันนี้ พี่เต้ย มาทำ Reaction Official Trailer ของ Knockout หมัดน็อกล็อกหัวใจ แน่นอนนะครับทุกคนหลังจากที่พี่เต้ยอะเคยทำเป็น Official Pilot ไปแล้วใช่ไหม ก็คืออย่างที่ทุกคนทราบก็คือ รักน้องกันเนอร์มากๆ และทีเนี้ยเหมือนเขาอะปล่อย trailer มาสักสองสัปดาห์แล้ว แล้วก็ซีรีส์จริงเนี่ยจะ on ในวันที่ สิบหก พฤษภานี้แล้วนะครับผม แต่ต้องออกตัวก่อนว่า คือยังไม่รู้ว่าคิวเคิลต่างๆของช่องจะเป็นยังไงบ้าง อาจจะไม่ได้ทำหรือยังไงก็ ยังไม่รู้ทุกคน แต่ว่าอยากจะมาทำคลิป React Official Trailer เก็บไว้ แล้วก็บอกรักน้องกันเนอร์ไปให้สุดนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า Official Trailer นั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วไปดูกัน แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ แล้วก็ฝาก Membership ด้วยนะ ได้ดูคลิปก่อนใคร คอนเทนต์พิเศษมากมายรออยู่ใน Playlist Exclusive for Member จ้า และยังมีปุ่ม Super Thanks นะครับผมฝากกดให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับผม ไปทุกคนไปดูกันเลย
ทีนี้ใช้หนี้กูได้หรือยัง ไม่งั้นน่ะมึงก็จะโดนอย่างเงี้ยไปตลอด
อุ้ย โหดมาก
ลูกคุณคันชิตหรือเปล่าครับ
อยากดูหน้าคุณพ่อเป็นครั้งสุดท้ายก่อนเอาลงโลงหรือเปล่าครับ
โห
คีน ถ้าเองเดือดร้อนเมื่อไหร่นะบอกลุงได้เลยนะ
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ายเพชรศักดิ์
เฮ้ย มึงใช่ลูกไอ้คันชิตเปล่าวะ กูก็มาทวงหนี้ที่พ่อมึงติดไว้อะดิ
นี่อะไรไร้สาระวะ
ว้าย อันนี้คือโหดมาก มาบุกทวงในงานศพพ่อเขา ว้าย
ลุงให้ท่านไปตามเนี่ยเจอกันหรือยัง
ผมว่า ผมเจอแล้วครับ
WeTV Original DeeHup House
นี่ชื่อคีนนะ ช่วงนี้เขาจะมาพักอยู่กับเราสักพักหนึ่งก่อน
ค่าตัวนักมวยในค่ายไม่เยอะมาก มีแค่ไอ้ทันที่ได้สองแสนมึงจะหางานชกให้ทันเหรอวะ
ว้าย
แล้วถ้าผมทำได้ ผมขอแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ปะ
ถ้ามึงมันไม่ได้เก่งแต่ปากอะกูให้มึงยี่สิบตามที่มึงขอเลย
นักมวยคู่เอกเนี่ยจะเป็นการชกระหว่างไต้ฝุ่นกำลังหานักชกที่มีฝีมือ
ผมอยากให้ปืนใหญ่ปราบพยัคฆ์ชกกับไต้ฝุ่นฟ้าคำรามอะครับ
เพื่อนนักหักเหลี่ยมโหด
อาบน้ำให้หน่อยดิ เดี๋ยวโดนแพ้แล้วมันแสบ ผมหางานชกให้คุณได้ละกับไต้ฝุ่น
ถ้าเป็นมัน ผมไม่ชก
เดี๋ยวคุณ อยู่เห็นแก่ตัวเลยทัน เป็นนักมวยไม่ใช่เหรอทำไมถึงหนีงานชกอ่ะคุณแม่งขี้ขลาดวะ
ในหัวของคุณน่ะมันคงจะมีแค่เรื่องตัวเองกับเรื่องเงินสินะ
ก็มันเป็นงานของผมนี่
เลิกยุ่งยากกับชีวิตของผมสักที รู้ขอบเขตของตัวเองซะบ้าง
ว้าย
ถ้าต่างคนต่างขยับอะเราก็จะเจ็บด้วยกันทั้งคู่นะ
อืม
ผมขอโทษนะที่เมื่อกี้พูดแรงไปอะผมไม่ได้ตั้งใจจะหมายความแบบนั้นจริงๆอย่าขอบคุณที่เข้ามาทำให้ชีวิตผมดีขึ้น
มันเป็นเพราะเราช่วยกันต่างหากไม่ใช่เพราะผมคนเดียวซะหน่อย
ยิ้มอะไร
ก็เพิ่งเคยเห็นไอ้ปืนใหญ่ปราบพยัคฆ์ยิ้มหน้าชี้ตัวเนี่ย
ผมเข้าใจความรู้สึกเฮียนะ แต่เฮียไม่ได้แบกรับมันไว้คนเดียวซะหน่อย รู้ว่าผิดก็รีบไปแก้ไขสิ
อยู่ข้างคนได้ไหม
ผมจะขึ้นชกกับไต้ฝุ่น
อย่าทำให้ค่ายต้องเสียชื่อ เพราะความคิดน้อยของตัวเอง รู้ใช่ไหมว่าต้องทำยังไง
โอ้
กรรมการตัดสินเลยว่า การตายของพ่อมึงอะกูคิดว่าประกรณ์คือฆาตกร
ไม่สนหรอกมึงใช้วิธีไหน พวกมึงต้องเอาเงินมาคืนเสี่ยเทพตอนนี้
ผมจะกวาดล้างพวกผู้มีอิทธิพลในวงการ
ว้ายพี่ตั๊ก
ผมก็รักเฮียเหมือนกันนะครับ
ผมชื่อยุทธนะครับ คุณมีแฟนหรือยังครับ มีแล้ว
สวัสดีครับพี่ ดูสภาพ
มีเฮียจะเสริมแล้ว
คุณทำอย่างนี้ได้ไงวะ
ไม่ต้องกลัวนะคีน เดี๋ยวเราก็จะผ่านมันไปแบบที่เคยผ่านมา คีนจะเป็นคู่จริงของทันตลอดไปนะ ต่อไปนี้ทันไม่ได้ขึ้นชกเพื่อตัวเองหรือเพื่อทีม แต่ทันจะทำเพื่อเรา เรามาต่อยกสามกันเลยดีไหม
เลิศมากทุกคน จบไปแล้ว คือ Official Trailer อะ ขยายเรื่องราวมากกว่าตอน Pilot เยอะมาก เรารับรู้ถึงเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นค่อนข้างชัดเจนเลยอะ คือแน่นอนว่ามันมีเรื่องของการตายของพ่อเข้ามาเกี่ยวข้อง เรื่องของปมอดีตในการที่จะเป็นแบบคู่ชก ทำไมถึงไม่อยากชกด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ในตัวละครของทันใช่ไหมที่เป็นนักมวยอะไรอย่างเงี้ย คือมันดูมีเรื่องราวอื่นๆนอกเหนือจากเรื่องของมวยเข้ามาเกี่ยวข้อง มิตรภาพ ปมเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ย และซึ่งแบบพอพูดถึงมีการฆาตกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ย มันเลยรู้สึกว่าเฮ้ย ในตัว trailer อ่ะมันเล่าเรื่องขยายให้มันดูน่าสนใจมากขึ้นได้อย่างชัดเจนเลย ต่างจากตอนที่ดู pilot เนอะ pilot มันอาจจะยังไม่ได้เล่าเรื่องอะไรมาก ก็แค่ความสัมพันธ์ของเหมือนมีคนนึงเข้ามาในค่ายมวยอะไรอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยมันดูมีเรื่องราวแล้วความสัมพันธ์มันค่อนข้างที่จะแบบมากขึ้นนะทุกคน นั่นแหละนะครับ ก็เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกัน เป็นกำลังใจให้นักแสดงนะครับผม แต่การ react อาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้นหรือเปล่า ยังไม่รับปากนะครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องๆนักแสดงทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้พี่เต้ยขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย